สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ วันนี้ป้าเปียกพาออกมาเที่ยวที่บ้านพี่น้องนะคะ ดูสิเนี่ย มาออนซอนแปลงผักเพิ่นเด้อ มีหลายผักหลาย อ่า ผู้แย่งไฟให้ทายก็ใจดี ใจดี <laughs> แย่งไฟให้ทายแปลงผักพี่น้องออนซอนแปลงผักเพิ่นมื้อน่ะ มีหลายชนิดมีผักขึ้นฉ่ายผักบุ้งผักเอ่อสะระแหน่ผักแมงลักแล้วก็ผักเอ่อกาดนะคะผักกาดหินผักกาดหอม เอ่อแล้วก็อีหยังก่อนละฮะผักชีชีหอมคะน้าแล้วก็โอ้โหเป็นตะออนซอนหลายพี่น้องโอ้มะเขือพริกโอ้สุดยอดเลยนะคะอุ้ยผักหอมบัวพี่น้อง หอมบัวหรือหอมแบ่ง หอมบัวบ้านเราเอิ้นแล้วก็หอมแบ่งด้วยเนาะเพิ่นเอิ้นเนาะแม่ตูว้าวมันคืองามแต่พี่น้อง โอ้โห อันนี้ก็เยอะแยะนะคะ มีหลายชนิดหลายอย่างเหมือนกันป้าเปียกก็อยากเก็บภาพไว้นะคะ มาดูสิผักปลอดสารพิษพี่น้อง เพิ่นปลูกกินเองเพิ่นขยัน โอ้ย ความขยันของพี่น้องเฮาก็บ่อึดกินบ่อึดอยากพี่น้อง เอ่อเก็บภาพไปฝากนะคะ